วันนี้เราผัดซีอิ๊วกับไก่นะคะ น้องสาวคนสวยบ่นอยากกิน โอเค เจ๊จัดให้ ช่องอ้วนทำอาหารสวัสดีค่ะ ตอนนี้ตกใจกับยอดวิวและยอดแชร์มากค่ะ หญิงก็ไม่รู้ว่าทำอะไรผิดไปหรือว่าถูกไป ถ้าหญิงทำอะไรผิดไปหญิงขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ หญิงแค่เล่าทุกอย่างออกจากความรู้สึก และขอบคุณทุกคนที่ชื่นชอบนะคะ แต่ถ้าหญิงไม่ได้พี่เขาครอบครัวหญิงแย่แน่ๆค่ะ เพราะที่บ้านสมาชิกเยอะ หยุดงาน สิบสี่ วันนี้ไม่ใช่ง่ายเลยนะคะ เอาละค่ะเรามาที่ผัดซีอิ๊วกันดีกว่า พอเราผัดไก่ได้ที่แล้วนะคะเราก็ใส่ไข่ลงไปเลยค่ะ วันนี้เราจะใช้ไข่แค่สามฟองนะคะ ใส่เยอะก็เปลืองค่ะไม่ค่อยมีงบ เราผัดเส้นสองโลนะคะ เพราะว่าบ้านเราสมาชิกเยอะ เราก็ผัดไปให้น้องชายกับน้องสะใภ้ด้วย เจ๊เป็นคนที่กินอะไรแล้วก็ชอบนึกถึงคนอื่น อย่างเช่นคนที่เรารัก แต่พอดีแฟนอยู่ไกลไปหน่อย แต่ก็โทรคุยกันทุกวันนะคะ กลับมาที่ผัดซีอิ๊วดีกว่าค่ะ พอไข่ได้ที่เราก็ใส่ผักที่เราเตรียมไว้ลงไปนะคะ ส่วนผักนี่เราจะใส่ผักอะไรก็ได้นะคะ ไม่ไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องเป็นคะน้าอย่างเดียวนะคะ แต่ขอบอกเลยนะคะ ผัดใส่ถั่วลันเตาในโคตรอร่อยเลยค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีอะไรตายตัวนะคะ ถ้าเราอยากใส่ก็ใส่ ถ้าเราไม่อยากใส่ก็ไม่ต้องใส่นะคะ จากนั้นคลุกเคล้าแล้วก็ใส่น้ำตาลเข้าไปเลยค่ะเยอะๆ ยิ่งหวานยิ่งอร่อยค่ะ วันนี้ผัดเส้นสองโลใส่น้ำตาลไปสี่ช้อนตวงค่ะ สี่ช้อนนี่ยังไม่ค่อยหวานเลยนะคะ พอผักของเราได้ที่นะคะ เราก็ใส่เส้นลงไปเลยค่ะ เส้นนี่เราจะคลุกซีอิ๊วไว้เลยนะคะ แต่สูตรใครสูตรมันค่ะ ไม่ต้องทำตามหญิงก็ได้นะคะ ชอบทำคลิปชอบทำอาหาร ชอบทำอะไรที่อร่อยๆให้คนที่เรารักกิน เป็นไงคะ น่ากินไหมคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและชื่นชอบนะคะ สวัสดีค่ะ